เรื่องเล่าเสียงฮ้องงัวกลางโรงฆ่าสัตว์ เวลาตี 4 ยามโพล้เพล้ก่อนฟ้าสาง เสียงหมาเห่าดังอื้อๆ อยู่ข้างทางเข้าโรงฆ่าสัตว์ กลิ่นเลือดคาวโชยมาตามลม คนงานหลายคนกำลังเตรียมของ มีทั้งมีด เขียง เหล็กงอ บางคนสูบยาสูบ บางคนหัวเราะลั่น บ่ต่างจากกำลังสิไปงานบุญ แต่แท้จริงแล้วนั่นคืองานตัดชีวิต กลางลานกว้าง มีงัวผูกเชือกไว้ 10 กว่าโต บางโตน้ำตาไหลริน ยืนสั่นงึกๆ ยามเสียงเหล็กกระทบหินดังขึ้น หนุ่มใหญ่คนหนึ่งชื่อคำตัน ผู้ฆ่างัวเก่าแก่ที่ชำนาญที่สุดในอำเภอ หัวเราะเบาๆ แล้วเว้าว่า บ่ต้องย้านดอกงัวเอ้ย มื้อนี้เจ้าสิได้ไปเกิดใหม่แล้วเด้อ เขายกค้อนเหล็กฟาดกลางหน้าผากงัว เสียงดังปึก แล้วเลือดก็นองทั่วพื้น งัวอีกหลายโตฮ้องเสงกัน เสียงดังสะท้านใจ บางโตดิ้น บางโตเบิกตาโพลงใส่ ราวกับฮู้เวรกรรมที่สิไล่ตามคนฆ่า คืนนั้นหลังจากเลิกงาน คำตันนั่งกินเหล้าอยู่ข้างเถียงโรงฆ่าสัตว์ เสียงลมพัดเย็นวังเวง เสียงบางอย่างดังลอดขึ้นมาในลาน เสียงโฮมงัวฮ้องเบาๆ ลอยตามลมมา เบิ่งเหมือนอยู่ข้างหู มอ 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 เขาคิดว่าเป็นเสียงงัวหลง แต่พอเขาย่างไปเบิ่งแล้วเห็นเงาดำรูปร่างคืองัวยืนอยู่ตรงที่ฆ่าเมื่อตอนเช้า ตาแดงแจ๋ แสงจันทร์ส่องลอดหลังคา เงานั้นหันมามองแล้วฮ้อง เสียงหลอนสะเทือนใจก่อนสิหายไปต่อหน้าต่อตา นับแต่นั้นมา คำตันเริ่มฝันร้ายทุกคืน ฝันว่างัวหลายโตล้อมเขาไว้ เสียงหอบ เสียงกีบตีนกระทืบดังสนั่นฟื้น และในฝันนั้นเขาเห็นมือของตัวเองเปื้อนเลือด ล้างบ่ออกจักเทื่อ หลายมื้อผ่านไป เขาเริ่มเห็นงัวย่างวนรอบบ้านยามดึก เสียงลมหายใจดังอยู่ข้างหน้าต่าง เหมือนเตือนให้เขาคืนกรรม มื้อหนึ่งเขาทนบ่ไหว ไปหาพระที่วัดท้ายบ้าน พระเพิ่นว่าเบาๆ เจ้าฆ่าเขา เขาก็อยู่ในใจเจ้าแล้วเด้คำตัน กรรมบ่ต้องคอยชดใช้ชาติหน้า มันมาทวงในชาตินี้ละ หลังจากนั้นบ่นาน คำตันล้มป่วยโดยหาสาเหตุบ่ได้ ร่างกายซูบผอม ตาโกนเหมือนคนบ่ได้นอน หลายคืนก่อนตาย เขาฮ้องลั่นว่า อย่า อย่า อย่ามาแทงกู คนในหมู่บ้านว่าเขาตายด้วยสายตาย้านหวาดกลัวสุดขีด เสียงสุดท้ายก่อนสิขาดใจคือเสียง มอ ชาวบ้านเลยปิดโรงฆ่าสัตว์นั้นตั้งแต่นั้นมา พอถึงคืนเดือนมืด มักได้ยินเสียงงัวฮ้องอยู่แผ่วๆ จากในลานเก่า บางคนว่าเห็นเงาคนถือค้อนย่างอยู่ในหมอก ข้อคิดจากเรื่อง ชีวิตทุกชีวิตมีค่าเท่ากัน อย่าฆ่าเพราะความเคยชิน เพราะเลือดเขาอาจตามมาทวงในวันที่เฮาบ่ทันได้ตั้งโตก็ได้